นมัสการครับ อาจารย์ครับ เอาเสมอตัวนี้ ลูกให้มันเสมอไป นี่สิบ่ครับ
เนี่ยบริเวณ
บริเวณนี้
บริเวณ
ตัวนั้นเนี่ย
ตรงนั้นก็นั่นแหละบริเวณนั่นแหละ
บริเวณร่องหัวเนาะครับ
นั่นแหละ
มันเสมอกันครับ
ตรงนั้นมีต้นนั่นหน่อยด้วย เอาเว้นหน่อย ต้นขี้หูดนะ ต้นขี้หูดนะ
โอ้ ต้นบะกูด
เออ มันช้า มันโตช้า แต่ว่ามันอยากได้นะ โต
ไม่ผมเนาะ
เออ นั่นน่ะ
เว้น เว้น เว้น
นั่นเห็นไหม ปักไม้อยู่นะ
นี่ เอา
เออ นี่ละ นี่ละ ไป
ครับผม โอ้
เออ นั่นน่ะ เออ
ที่มันเป็นหลุมอยู่เนาะ ครับผม
ดินสวยโย ไม่มีหิน โอ้ย ตัดหญ้านี่ โดนหิน นี่ จานโดนหินหน้าแข้ง นั่งหมอบอยู่เป็นชั่วโมงกว่าจะลุกได้ โอ้ เออ หินท่า ไม่เป็นไร บ่มีดอกหิน มาปาดหน้าดิน วันนี้วันที่ 26 ซึ่งเป็นวันชดเชยวันมาฆบูชา วันจันทร์ที่ 26 พุทธศักราช 2567 มีเจ้าภาพ คณะเจ้าภาพ 7-8 คน 18 คน ร่วมกัน ซื้อดินถวายรถ ถวายให้กับวัดเหล่าสินชัยเพื่อถมที่ เพื่อถมที่ให้สูงขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่ามันต่ำ เวลาฝนตกมาก็มีน้ำขัง มีน้ำขังก็เลย อยากจะได้ดินมาถมให้มันสูงขึ้นนิดเพื่อความให้เราได้ มีแต่หิน มีแต่ดิน ทั้งถมด้วยแล้วก็ มาปาดหน้าให้เรียบร้อย การดูแลสะอาดของวัด ขอฝากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะ เจอคลิปนี้ ริมโขงวัดเหล่าสินชัย ถ้ามีผู้จิตศรัทธาที่จะทำบุญร่วมบุญร่วมกุศล ฝากไว้ในโลกานะ ผู้ที่ใจกว้าง ใจกว้างสร้าง สถานที่บำเพ็ญพระพุทธศาสนา ให้ลูกได้หลาน ก็ขอเชิญ ติดต่อเจ้าอาวาสได้ โดยที่ท่านติดต่อทาง เฟซก็มี หรือหมายเลขโทรศัพท์ ตามกำลังศรัทธาของท่าน ก็ถือว่ามีโอกาสที่ดี เกิดมาการทำบุญก็คือการ สละ ทรัพย์สินเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ สังคม หรือพุทธศาสนา ที่ท่านได้ ต้องการที่จะ ทำอะไรก็ได้เพื่อเป็น พุทธศาสนาให้ อยู่ได้กับลูกหลานของเราต่อไปนะ เฮ้ย ตอนนี้ก็อยู่หน้างาน กำลังเคลียร์ ทั้งถมทั้งเคลียร์ให้ เพื่อเป็น ให้ที่เรียบร้อย เคลียร์แล้วก็ถม ถมแล้วก็เคลียร์ให้เสมอ ดินน้ำโขงดินไม่มีหิน ก็ขอฝาก ช่องไว้ด้วย ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วย วัดเหล่าสินชัย ริมโขงวัดเหล่าสินชัย